สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องบอเบียดัมซิ่งครับเนาะ ก็มารับจ็อบครับ นี่งานย้ายบ้าน น็อกเอาท์โอ้ไม่ใช่ น็อกอึบเอ้ยน็อกน็อกดาวครับ โอ้ นี่ ดูทางออกครับเอฟซี
พี่กายเขาใหญ่ไปนั่งร่องมือ
โอ้ ได้งานเลยครับนี่ ดูอะ ออกไม่รู้ว่าจะออกได้ไหม ซีเอ้ย ไม่ใช่งานง่ายๆครับไม่ใช่งานหมูหมูครับนี่ไม่ใช่งานหมูหมูบอกเลย
ปีที่แล้วกับมือนี่
อืม
เสียงใหญ่ไปนั่งร่องมือเดียวกันเลย
นี่ ไปเบิ่งน้ำเขามันเกาะมันถึงยังบ่เนี่ยยางเบิ่งเนี้ย ไปซ่องเบิ่งหางเบิ่งหยังมันนะมันขำมันหยังบ่นะ นี่ ต้องดูให้ละเอียดครับไม่งั้นมันเกิดความเสียหายถ้ามัน แตกมันหักมันร้าวมาเนี่ยผมไม่ได้รับผิดชอบหรอกครับแต่ว่า เอ่อทางผู้รับเหมาเขาจะขาดทุนครับเราต้องดูแลช่วยกันนะครับนะ เพราะว่าผมให้เขา ผมมีผมมีแค่หน้าที่เอารถมาแล้วก็ใส่ครับให้เขาดูเอาว่าเขาจะลองตรงไหนครับแต่เราก็ช่วยๆกันดูครับเพราะว่าผมไม่เก่งเรื่องนี้เนาะ นะครับ ก็นี่กำลังขึ้นนะครับตอนนี้ ยาวเหยียดเลยครับนี่พื้นทั้งล่างเป็นปูนนะครับนี่ไม่ใช่ธรรมดากันเสาปูนคานปูนหมดเลยไปทั้งห้องน้ำทั้งห้องครัว ไปหมดเลยครับไปเป็นหลังเลยอ่ะเอา หายากครับแบบนี้ ไม่ค่อยมีคนรับเหมาหรอกครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามัน หนักครับมันหนักแล้วก็ถ้ารถไม่มีความแข็งแรงมาตรฐานพอก็ไปไม่ได้ครับ ไปไม่ได้ บอกเลย แต่ว่าผมก็ เสี่ยงเหมือนกันครับเสี่ยงเนาะ ทุกอาชีพก็ ถ้าไม่เสี่ยงก็ไม่ได้ตังค์ครับ อย่างผมทุนน้อยครับผมก็ไม่ค่อยเลือกงานครับ ให้ผมไปขนอะไรก็ขนหมดเลยครับ ขนปุ๋ยขนขี้ไก่ขน อะไรก็วิ่งหมดครับขอแค่มันขอแค่มันขึ้นรถผมได้ไปหมดนะครับนะผมไม่เคยเลือกงานไม้ยูคาผมยังไปขนมาแล้วครับ รถก็ต่อมาใช้งานครับ ไม่ได้ต่อมา ไว้ ดูนะครับนะ เคยมี เอฟ ซี บอกผมนะครับว่า ทำสีรถมาสวยๆนี่เอาไปจอดโชว์หรือว่าจอดดูว่าไม่วิ่งงาน โอ้พูดไปแล้วก็เจ็บใจครับ ก็ไม่ว่ากันครับ หนึ่งล้านคนก็หนึ่งล้านความคิดครับผมไม่ซีเรียสหรอก เราอย่าไปสนใจอะไรมากมายครับเพราะว่า เราจะแบบยังไงอะชีวิตเราจะเดินง่ายขึ้นครับถ้าเรารู้จักคำว่าช่างแม่งจัดไปเดี๋ยวเอา ดูไป วันนี้อยู่กับผมครับ แบบยาวๆไปเลยครับนี่สามหลังมั้งวันนี้หลังแรกก็หกล้อครับออกยังไม่ได้เลยนี่ติดกิ่งไม้ครับ โอ้ ลูกพี่ผมนี่พาทำอะไรเนาะนี่ ป๊าดวะ เหมือนเดิมครับหน้าลอยครับเหมือนเดิมครับ ได้งานเลยครับ อ่ะตอนนี้ก็ วางเสร็จมาแล้วครับเก็บขาลอกเรียบร้อยครับ ก็มาดูกันว่าผมจะออกได้ไหม หน้าก็เริ่มจะลอยๆแล้วครับโอ้ รู้สึกว่า งานนี้นี่ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา อ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันหน่อย ขนาดติดยังวะ สูงบ่
หลังไงอยู่
มั่งบ่
เอาคนอยู่
มันสูงบ่ เอา ช่วยกันครับ ไปไปช่วยเพิ่นเอาอันก้อนนี้ดอกเนี่ย อันไหนช่วยได้ก็ช่วยกันไปครับ โอ้งานนี้ งานหยาบพอสมควรครับ ดูอะแคบมากครับ ตรงนี้ว่าแคบมันยังไม่เท่าไหร่นะครับออกไปถนน ยิ่งแคบอีกครับถนนเลนเดียวอีกต่างหากโอ้ผมนี่ เกรงใจเพื่อนร่วมทางครับแต่ว่ามันไม่ไกลครับแค่ร้อยห้าสิบเมตรเองใกล้ๆนะครับ แต่ก็เกรงใจนะครับนะ ก็ขออภัยในความไม่สะดวกครับ ก็ถือว่า เป็น งานนะครับขอความร่วมมือนะครับนะบื้อเอาจัดไปครับ แต่ว่ามันสิออกได้บ่เหนียว อ่ะเดี๋ยวเขาตัดสังกะสีก่อนนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันคลิปหน้านะ เอฟ ซี นะว่าผมจะออกได้หรือออกไม่ได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บอเบียร์ดัมซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะสวัสดีครับ